โอมชานติ วันนี้วันที่ 23 เดือนมิถุนายน ปี 2024 เราจะมาฟังคำพูดของอแวกบัพดาดา ซึ่งพูดโดยอแวกบัพดาดาเมื่อวันที่ 19 เดือนมีนาคม ปี 2000 ให้สะสมไว้ในบัญชีพรของลูก โดยการรักษาความสมดุลของการอยู่อย่างสร้างสรรค์และมีความอ่อนน้อมถ่อมตน วันนี้บัพดาดาได้มาในชุมนุมของหงส์อันศักดิ์สิทธิ์มีความสุขของท่าน หงส์อันศักดิ์สิทธิ์นั้น จะปรากฏให้เห็นอยู่ในทุกที่ ลูกๆทั้งหลายรู้จักคุณสมบัติพิเศษของหงส์อันศักดิ์สิทธิ์นั้นอย่างดีมากๆแล้ว การมาเป็นหงส์อันศักดิ์สิทธิ์และมีความสุขได้ตลอดเวลา หมายถึงการมีหัวใจที่สะอาดและชัดเจน เพราะหงส์อันศักดิ์สิทธิ์นั้น มีหัวใจที่สะอาดและชัดเจน ความปรารถนาที่บริสุทธิ์ของพวกเขาทั้งหมดได้รับการเติมเต็มอย่างง่ายดาย นี่เรียกว่าเป็นการมีความสะอาดในหัวใจ และดวงญาณเช่นนั้นก็จะคงอยู่อย่างพอใจตลอดเวลา ตราบเมื่อลูกนั้นมีความคิดที่สูงส่ง มันก็จะได้รับการเติมเต็ม ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเพียรพยายาม ทำไม ดวงญาณผู้ที่ได้รับความรักมากที่สุด และใกล้ชิดที่สุดกับบัพดาดาก็คือผู้ที่มีหัวใจสะอาด ผู้ที่มีหัวใจสะอาดนั้น จะนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของบัพดาดาตลอดเวลา เพราะพวกเขามีความคิดที่สูงส่งของพวกเขาได้รับการเติมเต็มตลอดเวลา ทัศนคติสายตาคำพูด การติดต่อและความสัมพันธ์ของพวกเขาอยู่อย่างง่ายดายและชัดเจน และพวกเขาก็ถูกเห็นว่าเป็นอย่างเดียวกัน สัญลักษณ์ของความง่ายดายของเขาก็คือ หัวใจของพวกเขา ศีรษะ คำพูดของพวกเขาทั้งหมดเป็นอย่างเดียวกัน การมีสิ่งเดียวอยู่ในหัวใจของลูก และก็มีอีกสิ่งหนึ่งอยู่ในคำพูดของลูกนั้น ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอยู่อย่างง่ายดาย ผู้ที่มีธรรมชาติที่ง่ายดาย จะมีธรรมชาติของความอ่อนน้อมถ่อมตนตลอดเวลา พวกเขานั้นไร้ความหยิ่งทะนง และไม่เห็นแก่ตัว หงส์อันศักดิ์สิทธิ์มีคุณสมบัติพิเศษของธรรมชาติที่ง่ายดาย คำพูด ทัศนคติและสายตาที่ง่ายดายพรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆ ขอให้ลูกเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ผู้ที่ให้ การมองเห็นของความใกล้ชิดกับพ่อด้วยความอ่อนหวานของลูก ลูกผู้ที่มีความอ่อนหวานอยู่ในความคิดของพวกเขา ความอ่อนหวานในคำพูดของพวกเขา และความอ่อนหวานในการกระทำของพวกเขาจะอยู่อย่างใกล้ชิดพ่อ และนี่แหละทำไมพ่อพูดกับพวกเขาทุกวันทุกวัน ลูกๆที่อ่อนหวาน ที่อ่อนหวาน ลูกๆนั้นก็ยังตอบสนองด้วย บาบาที่อ่อนหวาน บาบาที่อ่อนหวาน ดังนั้นคำพูดที่อ่อนหวานเหล่านี้ทุกวันทุกวัน จะทำให้ลูกนั้นเต็มไปด้วยความอ่อนหวาน ดวงญาณที่สูงส่งผู้ที่เปิดเผยความอ่อนหวานนั้นอยู่อย่างยิ่งใหญ่ ความอ่อนหวานคือความยิ่งใหญ่ ถ้าไม่มีความอ่อนหวานก็ไม่สามารถที่จะมีประสบการณ์ของความยิ่งใหญ่ได้ คติพจน์ในวันนี้ให้แสดงการทำงานทุกๆงานในขณะที่อยู่อย่างเป็น double light แล้วลูกก็จะมีประสบการณ์กับความสนุกสนานได้ อัจฉะโอมชานติ